สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำบัวลอยกะทิสดไส้ถั่วแดงกวนนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำไส้ถั่วแดงกวนกันก่อนนะคะ เราใช้ถั่วแดงสำเร็จรูปค่ะอยู่ที่ 200 กรัมค่ะ แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านแมคโครหรือตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ถั่วแดงกวนแบบนี้นะคะ คือเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาปรับปรุงรสอีกทีนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่เราต้องการค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอยู่ที่ 80 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะอยู่ที่ 150 ml เกลือป่นเศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำมาเทใส่กระทะเทฟลอนแล้วก็กวนไส้ให้เหนียวแล้วก็สามารถปั้นได้ค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไส้ของเราจะเหนียวดีค่ะ อันนี้นะคะไส้ของเราก็เริ่มเหนียวไม่ติดกระทะเทฟลอนแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็พักให้ไส้ของเราเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการปั้นแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ 100 กรัม แป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งนะคะด้วยน้ำอุ่นค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็จะนวดจนกว่าแป้งของเรานะคะ มีความเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ เราก็ค่อยๆใส่น้ำอุ่นลงไป ช่วงนี้นะคะ เราก็จะใช้พายนวดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มือนวดค่ะ นวดจนกว่าแป้งของเราจะมีความเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ พอเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะแบ่งแป้งนะคะ เป็นส่วนๆค่ะ เราจะทำการผสมสีผสมอาหารนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะทำทั้งหมด 4 สีค่ะ เราจะใช้สีผสมอาหารนะคะ หยดลงไปประมาณ 2-3 หยดค่ะ แล้วก็ผสมแป้งแล้วก็สีให้เข้ากันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สีก็ตามชอบเลยค่ะ จะใช้เป็นสีเขียว สีชมพู สีเหลืองก็ได้นะคะ ตามชอบตามสะดวกเลยค่ะ หรือเราจะใช้เป็นน้ำอัญชันหรือว่าน้ำใบเตยก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แป้งที่เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ปั้นไส้ค่ะ เราก็จะปั้นไส้เป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็นำแป้งค่ะ มาห่อกับไส้ค่ะ เราก็จะทำแป้งนะคะ ลูกใหญ่กว่าไส้เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาไส้ใส่ลงไป แล้วเราก็ทำการห่อค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลึงเป็นลูกกลมๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำไปต้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูอีกลูกนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีชมพูค่ะ ทำแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไป เราก็จะห่อให้มิดนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็นำบัวลอยของเราค่ะ ใส่ลงไปต้มให้สุกเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะต้มจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ บัวลอยสุกมันก็จะลอยน้ำขึ้นมาเองนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ตอนนี้นะคะ บัวลอยของเราก็ลอยน้ำขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้มต่ออีกประมาณสัก 5-6 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งสุกกว่านี้นะคะ เมื่อแป้งสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักบัวลอยขึ้นมาพักในน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำกะทิค่ะ เราใช้น้ำมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ 75 ml ค่ะ ตามด้วยกะทิอยู่ที่ 200 ml นะคะ ใบเตย 1-2 ใบนะคะ หั่นเป็นท่อนค่ะ ต้มพอให้กะทิเดือดเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 80 กรัม เกลือป่นเศษ 1/4 ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอให้กะทิเดือดอีกเล็กน้อยค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักบัวลอยค่ะ ใส่ในถ้วยไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำกะทิค่ะ ใส่ลงไปเลย ปริมาณตามชอบค่ะ ใครชอบกะทิเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ตามชอบตามสะดวกเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัวลอยกะทิสดมะพร้าวอ่อนไส้ถั่วแดงกวนของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ